วินาทีอุ้ม ลักขณา บอล กฤษณะ เผชิญหน้าไปส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนใหม่วันแรก ต้องบอกว่าล่าสุดอุ้ม ลักขณา บอล กฤษณะ นั้นก็ได้เผชิญหน้าไปส่งลูกสาวน้องดิสนีย์เข้าโรงเรียนใหม่ที่กรุงเทพเป็นวันแรก กลายเป็นข่าวเศร้าวงการบันเทิงเมื่อนางร้ายตัวแม่อย่างอุ้ม ลักขณา นั้นก็ได้ประกาศเลิกฟ้าผ่าแยกทางพ่อของลูกบอล กฤษณะ หลังก่อนหน้านี้สามีได้ออกมายอมรับผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัว โดยหลายคนคงทราบกันดีว่าหลังจากที่อุ้ม ลักขณา บอล กฤษณะ นั้นเลิกกัน อุ้ม ลักขณา นั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กรุงเทพ โดยย้ายโรงเรียนลูกสาวด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าล่าสุดอุ้ม ลักขณา บอล กฤษณะ นั้นก็ได้เผชิญหน้าไปส่งลูกสาวน้องดิสนีย์เข้าโรงเรียนใหม่ที่กรุงเทพเป็นวันแรก โดยบอล กฤษณะ นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่ามาส่งเจ้าหญิงตัวน้อยที่โรงเรียนวันแรก ขณะที่อุ้ม ลักขณาได้โพสต์ข้อความว่า First day of new school